อ่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
มีคนอยากคุยด้วย
มากับใครอะ
ตีละตีเราผู้หญิงเดียวนะเว้ย
เธอมาลงสองคนกับเมื่อกี้หรือเปล่าเมื่อกี้เรายิงไปคนหนึ่งหรือเปล่า อ้าวเราไปหัวเราะเขาทำไม เขาตายเลยหรือว่ายังเกิดได้อยู่อ่ะ
ตาย
อ๋อเรา191นะ ทำไมเสียงรถดังจังอะจอน ไม่ได้ยินเสียงเพื่อนเลย
รถใครวะ
เพื่อนแล้วเพื่อนคนอื่นไปไหนหมดอะ
เพื่อนไปไหนอ่ะ
I need consumables.
เดี๋ยวผมปีนแป๊บนึง
มาร์กอยู่ตรงไหนวะ
สักพักตี้เขามายิงวอตตี้
อ้าวสีเหลืองเหรอ mark ไหนอะเพื่อนเราจะมองเห็น mark เธอได้ไงถามก่อน
ลืมเฉย
ตรงมาร์คแล้วสั้น
คืออะไรวะ
เฮ้ยทำไงมันจะขึ้นด้วยกันหมดอะ
กำลังเปิด map ดูเลย ก็คือต้องมีสองคัน พาไปหาสองคันดิ
ไปหารถอีกคันหนึ่งเอาไป เพื่อนชื่ออะไรบอกก่อนเนี่ยเพื่อนชื่ออะไร
เพื่อนชื่ออะไรอะเพื่อน เชน
เจน
เชนชื่อเกมในเกมว่าอะไรเชน อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรถก่อนก็ได้เธอไปหารถสิมาสักคันนึงตรงนี้แถวเนี้ยมีลองขับไปดิ
เพื่อน เพื่อนได้ยินไหม เพื่อนพาเราไปฆ่าเพื่อนนายได้ไหม
ไปเลยไปเลย
เราอยากได้คิวอ่ะ
เธอตอบสั้นๆเธอตอบสั้นๆไม่ต้องให้เขารู้ไม่ต้องให้เขารู้ว่าเราจะไปฆ่าทีมนายจริงๆ
เออ
ตอบสั้นๆว่าได้ไม่ได้แค่นั้นแหละ เฮ้ยทีมเราไม่น่ากลัวหรอกทีมเราน่ารัก
ใช่ใช่
สักพักมันเขาลงปืนมายิงวอตตี้เฮียจบเลย
เธอ เธอเธอเธอ
ได้
ขอดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
ยืนเรียงกันแล้วก็จะยิงทิ้งแบบทีกแท็กโท
แล้วเพื่อนก็ให้ยิงด้านหลังอะนะแบบยิงด้านหลังเรียงตัวเงี้ยนะเรามีอีกชีวิตนะเพื่อนเราบอกเลยเราซ้ำกล่องแน่ หยอก
Marked a location.
เราน่ารักไหมเราน่ารักหรือเปล่า
ไม่ได้
ทีมอะไรมีห้าคน เพื่อนบอกทางเราว่าเราควรไปที่ไหน เอาไม่มีใครนะ <laughs> จอ เฮ้ยมีบอดมีบอด เฮ้ยให้เพื่อน เพื่อนถอด น้ำหวานน้ำหวานพร้อมตายกับพี่ไหม
ไอพี่เบอร์เรายังมีอีกชีวิต
นี่ข้างหน้ามีเพื่อนเพื่อนเพื่อนเห็นไหมข้างหน้าตรงบ่อน้ำพุมีนี่ อะ เพื่อน
Marked a location.
อุ้ย
ฮะ เฮ้ย
อืม ใครทำพี่จอน ไปกินไข่